ในบทนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของการใช้งานในส่วนของ effect ว่าเราสามารถจะใส่ effect เข้าไปภายในวิดีโอของเราได้อย่างไรนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับผมได้นำคลิปวิดีโอเข้ามาวางไว้ในไทม์ไลน์แล้วก็ได้ทำการใส่ effect เข้าไปนะครับก็คือ effect ในส่วนนี้ จะเห็นว่ามีรูปในส่วนของ magnify ตรงนี้อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถใส่ effect ตรงนี้ได้อย่างไร ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็มีการ render แล้ว เมื่อเราเลื่อนเมาส์มาก็จะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งนะครับปรากฏ effect Magnify ขึ้นมา โดยจะเป็นการขยายในส่วนของตัวละครให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไป effect นั้นก็หายไปนะครับในลักษณะนี้ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้เราจะมาดูถึงวิธีการในการทำงานกันนะครับ โดยในตัวอย่างนี้ผมจะขอตัดในส่วนของคลิปวิดีโอช่วงนี้นะครับ โดยการใช้เครื่องมือ
เลเซอร์
แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นผมก็จะลบในส่วนของคลิปแรกออกนะครับ เราจะมาดูถึงวิธีการทำงานในส่วนของ effect กัน ในส่วนของการใส่ effect เข้าไปภายในวิดีโอนั้น เราสามารถจะทำได้โดยการคลิกที่ Panel ของ Effects ซึ่งเป็น Panel เดียวกันที่เราใส่ในส่วนของ Video Transition นะครับ แต่คราวนี้เราจะมาดูที่ Video Effect ในตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ผมใช้ Effect ที่อยู่ภายใต้โฟลเดอร์ของ Distort นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมาดูถึงการใส่แล้วก็ลักษณะของการปรับแต่งกันว่าเป็นอย่างไร โดยที่ effect ต่างๆ เหล่านี้นะครับที่อยู่ภายในโฟลเดอร์ต่างๆ นั้น เป็น effect ที่มีคุณสมบัติของการปรับแต่งที่คล้ายๆกันนะครับ ดังนั้นเองเมื่อเราทำการปรับแต่ง effect หนึ่งเป็น effect อื่นๆ นั้นก็จะเป็นส่วนที่เราก็สามารถจะปรับแต่งได้ แต่ว่ารายละเอียดก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับ effect แต่ละชนิด ซึ่งตรงนี้นะครับผมขอแสดงให้เห็นถึงการใช้งานในส่วนของ effect ในกลุ่มของ Distort แล้วก็จะใช้ในส่วนของ effect ที่ชื่อว่า Magnify เพราะว่าในส่วนของ effect นี้นะครับมีหลายสิ่งที่เราสามารถจะมาเรียนรู้ได้นะครับ เมื่อผมใส่ effect เข้าไปนะครับ โดยการคลิกแล้วก็ลากมาวาง ในหน้าต่างของ Effect Controls นั้นจะปรากฏในส่วนของ Effect ขึ้นมาชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ effect ที่ชื่อว่า Magnify เมื่อก่อนนั้นเราได้เรียนรู้เรื่องของการเปิดในส่วนของ Motion Opacity Time Remapping เพื่อที่จะมาดูการปรับแต่งแล้ว ในส่วนของ Effect ที่เราใส่เข้ามา เราก็สามารถที่จะคลิกเพื่อเปิดทำการปรับแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะมาดูว่าลักษณะของ effect นั้นเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ effect ชนิดนี้ ในส่วนของ effect ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ไม่ว่า effect ใดก็ตามจะมีผลกับวิดีโอทั้งคลิปเลยที่เราได้ใส่เข้าไป ตรงนี้จะเห็นว่ามีในส่วนของแว่นขยายตรงนี้ปรากฏอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นคลิปยันจบคลิปนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าเราสามารถจะปรับตำแหน่งให้ในส่วนของคลิปวิดีโอนั้นนะครับ เริ่มต้นเล่นณตำแหน่งใด แล้วก็ไปหยุดณตำแหน่งใดนะครับ เราสามารถจะจัดการเกี่ยวกับ effect ได้เช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับการกำหนด motion ให้กับในส่วนของ effect นั่นเอง ตรงนี้นะครับผมจะเลื่อน cursor ไปนะครับมาที่จุดนี้ พอมาถึงจุดนี้นะครับ ผมจะซูมหน้าของบุคคลที่กำลังเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ผมจะ mark ไว้นิดนึงนะครับ mark ไว้ก่อน เสร็จแล้วนะครับก็เลื่อนเมาส์มา มาถึงตรงนี้นะครับ ผมต้องการจะให้ effect นั้นหายไป ผมก็คลิกเมาส์นะครับ ในส่วนของ mark ตรงนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการกำหนดในส่วนของ Mark ไว้ และคราวนี้เราจะมาดูถึงการปรับแต่งในส่วนของ effect ที่ชื่อว่า Magnify นะครับ effect ที่ชื่อว่า Magnify ตรงนี้นะครับก็จะมีรูปแบบของ effect ที่เราสามารถจะเลือกว่าในส่วนของวงกลมตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่จะให้เป็นกรอบแบบแว่นขยายสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น Circle ก็คือวงกลม ในส่วนของ Center ตรงนี้นะครับก็คือจุดของวงกลม Magnify ตรงนี้ ถ้าหากว่าเราปรับนะครับ เราจะสามารถปรับตำแหน่งได้นะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ในส่วนนี้สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการ ในตัวอย่างนี้ผมจะยังไม่ปรับนะครับ แล้วก็ในส่วนของ magnification นะครับ ก็คือจำนวนในการซูม เพื่อที่จะขยายเราก็สามารถจะเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไซส์เราสามารถจะลดขนาดลง ในตัวอย่างนี้ผมลดขนาดลงนะครับ เพื่อที่จะซูมลงไปที่หน้าคน แล้วก็อาจจะปรับ ให้เข้าไปที่หน้านะครับ ก็ลองเลื่อนแล้วก็ปรับดู ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็ซูมมาที่บริเวณตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ feather ก็คือค่าของความฟลุ้งเบลอของขอบตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีขอบที่ชัดมาก เราสามารถจะเพิ่มค่า feather ได้ ก็จะเห็นว่าขอบนั้นจะกลมกลืนมากขึ้นนะครับ ก็สามารถจะปรับ opacity ก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับในการแสดงผล ว่าเราจะกำหนดให้มีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลองดู ในตัวอย่างนี้ผมก็เลือกที่ 100% เลยนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ scaling นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นรูปแบบของการเลือกว่าจะให้มีลักษณะของแว่นขยายเป็นรูปแบบใด ก็จะมี soft กับ scatter นะครับ ซึ่ง soft นั้นก็จะทำให้แว่นขยายนั้นดูนุ่มนวลนะครับ และถ้าหากว่าเป็น scatter ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เห็นมีรอยหยักต่างๆ ของแว่นขยายเป็นต้น ในตัวอย่างนี้ผมเลือกที่ standard นะครับ ส่วนของ blending mode ก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถจะใช้ในการปรับแต่งนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้มีลักษณะสีสันที่แปลกตาออกไป ถ้าหากว่าเราเลือก none ก็จะไม่เห็นในส่วนขององค์ประกอบโดยรวมนะครับ ก็จะเห็นแต่หน้าของบุคคลนี้เท่านั้น เลือกที่ normal ก็จะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาละครับนี่ก็คือในส่วนของแว่นขยายที่ผมได้ทำการกำหนดไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าอาจจะมีเรื่องของการเคลื่อนที่ของตัวบุคคลนะครับ เราก็อาจจะทำการปรับในส่วนของ Center ตรงนี้โดยการกำหนด keyframe ลงไป ในตัวอย่างนี้ผมเลือกที่ Mark นี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะกำหนด keyframe ลงไปที่ในส่วนของ Center แล้วก็เลื่อนในส่วนของ Cursor มานะครับ มาถึงตรงนี้ผมก็จะปรับ ก็จะปรากฏในส่วนของ จุด keyframe ให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็เลื่อนเพื่อจะปรับ เมื่อเราลอง play ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของแว่นขยายของเรานั้นนะครับ จะมี การวิ่งตามในส่วนของ keyframe ในลักษณะนี้นะครับ แต่คราวนี้ในส่วนของจุดที่ผม mark ไว้นี่ผมต้องการจะให้หายไปนะครับ เราก็ต้องมาทำการกำหนดในส่วนของ ค่า opacity นะครับ โดยการกำหนดลงไปที่นี่นะครับ คลิกให้เป็น 100% จากนั้นคลิกที่ปุ่ม next frame แล้วก็กำหนดตรงนี้ให้เป็น 0% กด 0% นะครับ ตรงนี้แว่นขยายก็จะหายไปแล้ว เมื่อมาตรงนี้ก็จะมีการแสดงผล 100% นะครับ ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกำหนดไปเป็น 100% ให้กำหนดจุด keyframe ลงไปโดยการคลิกที่ปุ่มนี้ จากนั้นไปที่ ปุ่ม previous frame นะครับกำหนดจุด keyframe ลงไป โดยการพิมพ์ค่า0นะครับ โปรแกรมก็จะกำหนดจุด keyframe ให้กับเราโดยอัตโนมัติ นี่ก็คือลักษณะของการทำงานนะครับเกี่ยวกับ effect ลองดูนะครับ ลองกด enter ดู ตรงนี้จะยังไม่มีการแสดง effect นะครับ จนกระทั่งถึงตำแหน่งที่เรากำหนด keyframe เห็นไหมครับ แล้วก็หายไป ในลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้ ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างของการใส่ effect ง่ายๆนะครับ ซึ่ง effect อื่นๆนั้นเราก็สามารถจะใส่ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของโปรแกรม Premiere Pro ก็คือว่าเราสามารถที่จะใส่ effect หลายๆ effect เข้าไปภายในคลิปวิดีโอคลิปเดียวได้ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะใส่ black and white เข้าไปนะครับ เพิ่มเติม ก็จะเห็นว่าวิดีโอของเรานั้นก็จะเป็นสีขาวดำพร้อมกับมี effect magnify ด้วยนะครับ นี่ก็คือลักษณะของการใช้งาน effect ที่สามารถจะปรับแต่งได้นะครับภายในหน้าต่าง หัวข้อต่อไปนะครับ เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการทำงานเกี่ยวกับ effect อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการตัดต่อในส่วนของภาพ blue screen